กระผมชื่อเด็กชายรัชพลศิษฐ์ โพชสาลี ชื่อเล่นชื่อกาฟิลครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนฤทธิไกรศึกษาอายุ 11 ปีครับ วันนี้กระผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ต้านทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมโลกของเราถึงร้อนขนาดนี้ ยกตัวอย่างเช่นเดือนที่แล้ว ซึ่งควรเป็นเดือนที่หนาวกลับดันร้อนเลย เป็นเพราะว่าการทุจริตของพวกเราเองครับ โดยการทิ้งขยะลงในแม่น้ำทำให้น้ำเน่าเสีย ซึ่งน้ำสำคัญต่อชีวิตของคนเรามาก ถ้าเราขาดน้ำไปเนี่ย คนเราจะอยู่ต่อไปได้อย่างไงล่ะครับ หรือเราใช้รถยนต์กันบ่อยๆใช่ไหมครับ ถ้าควันจากรถยนต์เนี่ยลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของโลกจะทำให้โลกของเราตกอยู่ในภาวะโลกร้อน หรือภาวะ global warming นั่นเอง ซึ่งภาวะนี้จะทำให้โลกของเราร้อนขึ้น ซึ่งประเทศไทยร้อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าร้อนขึ้นไปอีก ผมคิดว่าพวกเราน่าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวนะครับ แต่กระผมจะมาแนะนำวิธีการต่อต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมดังนี้ครับ อันดับแรกเราควรปรับนิสัยของตัวเราเองให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก่อน เช่น การไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ การใช้รถจักรยานแทนรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ อันดับที่ 2 เมื่อเราแก้ปัญหาที่ตัวเราเองเสร็จแล้ว เราค่อยไปบอกผู้อื่น โดยการบอกจากคนส่วนน้อยไปหาคนส่วนมาก เช่น บอกจากครอบครัวหรือเพื่อนใกล้ชิดตัวเรา แล้วค่อยไปบอกคนในชุมชนของเรา เช่น การเตือนไม่ก่อนการทิ้งขยะ เราควรแยกขยะโดยขยะจะมี4ประเภท และถังขยะก็จะมี4สี ประเภทแรก ขยะทั่วไป General Waste เราควรทิ้งลงถังสีน้ำเงิน ประเภทที่ 2 ขยะเศษอาหารหรือขยะย่อยสลายได้ Compostable Waste เราควรทิ้งลงถังสีเขียว ประเภทที่ 3 ขยะ Recycle Recycle Waste เราควรทิ้งลงถังสีเหลือง และประเภทสุดท้ายประเภทที่ 4 ขยะอันตราย Hazardous Waste เราควรทิ้งลงถังสีแดงครับ อันดับที่ 3 ถ้าเราเห็นบุคคลใดที่ปฏิบัติตนไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือทุจริตต่อสิ่งแวดล้อม เราควรรีบแจ้งเบาะแสไปที่กรมป่าไม้หรือ 1310 กด 3 ถ้าเราทำตามนี้โลกของเราก็จะสวยงามและสดใสขึ้น ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้น อากาศก็จะสดชื่น และสุขภาพของเราก็จะแข็งแรงไปด้วยครับ ดังนั้นครับ การทุจริตผิดกฎหมายทำลายชาติ สุดอนาถอำนาจนิยมจงล้มเหลว คอร์รัปชันทั้งโกงกินเป็นคนเลว ดุจดั่งเปลวไฟผลาญชาติพินาศพลัน ขอบคุณครับ
ฝังลงในใจเราต้องไม่โกง